แม็กมิลัน ไป เราเจอตัวอะไรดี ตอนนี้เพื่อนปั่นเลยครับอยู่เราปั่นกับเพื่อนดีกว่า ขอไปถ้าเสียงคีย์บอร์ดมันดังๆนะคลิปนี้พอดีผมเปลี่ยนมาใหม่ตัวเก่ามัน เอ่อไม่เป็นไรหรอก <laughs> เปลี่ยนเฉยๆแต่จริงๆผมจะเอา red switch นะครับแต่ว่าตัวมันไม่มีที่พักมือผมก็เลยเอาเป็นสุดท้ายก็ได้มาใช้ที่ blue switch เพราะมันมีที่พักมือ ผมเคยทิ้ง blue switch ไปรอบหนึ่งเพราะผมรำคาญเสียงแต่ว่า พอมาใช้ช่วงนี้ก็เออมัน ใช้ Brown มานานมาเปลี่ยนเป็น blue มันก็สนุกไปอีกแบบนะครับแต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะรำคาญเสียงหรือเปล่านะ จะเป็นเสียงแตกๆๆๆเนี่ย <laughs> เสียงมันเข้ามาแน่นอนผม sound check ไปแล้วรอบหนึ่ง ถือว่าเป็นสีสันนะครับ ได้อารมณ์ในความเร้าใจ ในการชูก โอเคเราได้ stack มาทั้งหมดเลยครับ สวยเสร็จไปเครื่องหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตู้ไป craft ของระเบิดแป๊บ ปา แล้วระเบิดไปที่เรียบร้อยครับแล้วเราก็ยังมีระเบิดที่เครื่องแล้วก็ระเบิดที่ไม้นะครับแต่ว่าเพื่อนโดนแขวนไปแล้วหนึ่ง phase อ่า killer ตัวอะไรเรายังไม่รู้เลยครับตอนนี้ ขอซุ่มแอบมอง ตัวอะไรวะ โอเคเพื่อนไปช่วยเราจะปั่นครับเราต้องทำหน้าที่ทุกอย่างให้แชร์กระจายกันให้เป็นประโยชน์นะครับ ตัว stealth เปล่าวะ ทำไมมันเงียบจังอ่ะ ฮิวให้เพื่อนหน่อยฮิวให้เพื่อนหน่อย stealth แน่ๆครับ เงียบจัดเลยอะ ไอ้ snowman สี่ตัวห้าตัวนี่ ผมกลัวมันจะสักตัวหนึ่ง หันมาทำไม เฮ้ย โอเคเข้าได้ครับแต่ไม่มีคน เราได้ระเบิดมาสองรอบแล้ว เอาพี่เดวิดขิง โอเคถือว่าเสร็จไปเป็นเครื่องที่สามครับ สวย let's go อืมกรีดสนั่นจอพี่เดวิดคิง ยังไม่เจอหน้า killer เลยตอนเนี้ย อันนี้ตัว jump scare ใจเอ๋ เอาเอ้ยไม่ไม่ไม่พยายามอย่าให้โดนเพราะว่าตำแหน่งมันจะแจ้งไปยัง killer ด้วยครับผมลืม แต่ผมว่าเครื่องในบ้าน เครื่องในบ้านก็มีแต่ว่าเครื่องตรงนี้โดนกระทืบไปว่า น่าจะ อ๋อลินเหรอ ยืนที่สูงซะด้วย เฟดกลับไปครับ โอเคเดี๋ยวผมวางระเบิดตรงนี้ไปก่อน ต้องก็ไปช่วยเพื่อนนะอุ๊ย ลินอยู่ข้าง ไม่เป็นไรผมมาเลย มันมาแน่ เออโอ้ my god เอาใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สเต็ปจุกลินสเต็ปจุกลิน เอา ไม่ดีเอา เฟดซะด้วย แล้วผมวางกับดักเคมีเลย ใจเย็นเพื่อน ไปละ แล้วมันตามผมครับ สโนว์แมนอย่าบังเพื่อนขอร้อง มันเฟดวิ่งกลับ <laughs> อย่ามากะริน ยังไงดีเพื่อน โอเคอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> นอนลินเอ้ย มันเฟดอีกแล้วมันเฟดอีกแล้วไปแล้วใจเย็นโอ้โหโดนด้วย ไม่เป็นไรผมโดนเฟดแรกครับ เฟดแรกเฟดแรกเฟดแรกน่าจะเอ้ยไม่แขวนเสาเดิมไหม ไอ้เพื่อนไม่ต้องบล็อกก็ได้ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อก เออ อุ้ยเสาขาวด้วย เอ้ย ขาวหรือเปล่าวะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูน่าจะไม่ขาวเพราะเซเว่นกับเดวิดคิงตันต่อครับ เออแล้วช่วยแบบสวยๆเลยครับพี่ ช่วยแบบสวยๆ เดี๋ยวเครื่องเดียวครับ เครื่องกับเซเบิลแล้วก็เดวิดคิง ไป ผมว่าเราไปปั่นเครื่องนี้ดีกว่า ไอ้ตรงมงกุฎที่หัวผมว่ามันเปลี่ยนไปปะตอนแรกเป็นสีเหลืองไม่ใช่เหรอ ตอนนี้มันกลายเป็นสีส้มเหมือนเป็นไฟไหม้ครับ หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าผมไม่ได้สังเกตว่ะ <laughs> ตอนนี้ไล่เดวิดคิงอยู่ครับ เครื่องกับเพื่อนปั่นจะเสร็จแล้วนะ เครื่องกับเซเบิลอ่ะ อุ้ยโดนตีก่อน โอ้โห จะเสร็จอยู่แล้วเพื่อน เดี๋ยวผมปั่นเอากับดักเคมีก่อนครับ สวย ได้ละ หืม มันไล่เครื่องเซเบิลกับเดวิดคิง ไม่เป็นไรผมปั่นเครื่องนี้ นี่เครื่องข้างเราหรือเปล่าวะ เครื่องตัวนั้นนะ แต่ว่าผมปั่นไปครึ่งหนึ่งอะนะ แต่เครื่องกับสองคนเมื่อกี้คือแบบเก้าเก้าอ่ะ จะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ จะเสร็จอยู่แล้วเพื่อนจะเสร็จ หลอกเฟสซะด้วย อุ้ยแม่นซะด้วย แม่นซะด้วย ไอรินตัวนี้แม่นซะด้วย แปลว่ามันต้องห่วงเครื่องนี้แน่ๆครับ ถ้าห่วงเครื่องนี้ใส่กับดักเลย เขาห่วงเครื่องนี้เขาใส่กับดักเลย แล้วก็ยังมีกับดักที่ไม้รออยู่ ผมบอกเลยรู้เรื่อง ไอรินตัวนี้รู้เรื่องแน่ๆ มาละ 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 ใจเย็น ใจเย็น บุ้ม <laughs> อ่าไป รีบไปโซนฝั่งนู้นไป ปั่นต่อครับ <laughs> ไปได้ไม่ไกลก็ต้องวิ่งกลับมาเพื่อน ไปได้ไม่ไกลก็ต้องวิ่งกลับมา โอเค อยู่กับเพื่อนเราปั่นเสร็จได้เลย เครื่องกับเซเบิลน่าจะเสร็จก่อนนะ โอเค เครื่องเซเบิลเสร็จแล้ว โอ้ my god โอ้ยยังโดนอยู่เพื่อน ยังโดนอยู่ ยังโดนอยู่ เป็นวัยรุ่นคอมแมปสไตล์เลยครับ วัยรุ่นคอมแมปสไตล์ เอ้ยหรือว่ามีหิมะตรงนี้ เป็น snowman ได้ถ้าใจคุณต้องการ เปิดเลย ฮึบ โอ้โหเดวิดคิงโดนเฟสที่สองครับ โอ้ยโดนสูงซะด้วย วางระเบิดครับ อุ้ย โอ้โห ตาย ตายยากไปแล้ว ตายยากไปแล้ว แล้วมันฟันไม่โดน เออ แล้วเพื่อนเปิดเลย สวยครับ อุ้ย โดนเซเบิลเหรอ มันเฟดมา รู้นะ เพื่อน รู้ รู้ โอ้โห ไม่ทันเหลี่ยมแล้วหรอก บอกตรง โอ้โห แล้วเราสูญเสียเซเบิลหรือเปล่าครับ โอ้โห แล้วเรียบร้อย เซเบิลบอร์ด โดนเฟสที่สองแล้วก็น่าจะเรียบร้อยเลย เพราะว่าเพื่อนออกกันหมดแล้วครับ My God sorry เพื่อน เขาเอามาเป็น perk light มองไม้ แล้วก็อันนี้น่าเป็นวงศานะครับ แล้วก็เป็นโทรศัพท์ หรือว่าเดจาวูไม่แน่ น่าเป็นวงศา อือเสียเซเว่นวอร์ดจะรอดสี่แบบจะสวยอยู่ละ อ๋อหอ sorry เพื่อน เอาไปห้ากะโหลก ได้มาแสน เอ็ด แต้มบวกหนึ่ง โอ้โห อ๋อ เป็นเดจาวูครับ แล้วเพิร์กนี่เราแบบ ได้ใช้ถือว่าได้ใช้ทั้งหมดเลยนะ แต่ว่า โอ้โห ตายยากผมจังหวะเกือบออกที่แบบเขิน เขินจัดๆ คือแบบ ช็อตนั้นน่ะยังไงก็ต้องโดนเลย แต่มันไม่โดน <laughs> โอเคครับผมสำหรับเดวิดคิงสาย ปั่นป่วน killer ก็ประมาณนี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม bye